ไลฟ์สดลุงแล้ว
แต่คืนนี้หนูขายกลุ่มปิด
ฝากน้องเฟิร์สด้วยนะคะเพลงได้นะครับตอนนี้บัญชี
มาถึงกลุ่มเป็นลิเกเหรอ
กลุ่มละ 40 บาทเดี๋ยวหนู
กรไอ้ไม่ใช่กรุงศรีนะครับ
กลุ่ม VIP
จะพาทุกคนไป VIP เลย แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันใน TikTok
มึงเชื่อไหมว่ามึงให้แบบมึงก็ไม่มีใครเอามึงเชื่อกูไหม
โอ้โหแม่ง
ทำไมอ่ะพี่เติ้ลแม่งเจ็บวะ
เรื่องจริง
ทำไมอ่ะพี่ไม่เอาหนูหรอ
ฮะ
ถึงมันจะเหม็นไปหน่อยแต่มันก็ใช้ได้อยู่นะ
ไม่น้อยอ่ะ
หนูอายุไหนปีนี้
ขนาดมึงใส่กางเกงกูยังได้กินแล้ว
ปีอายุนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่
อะไรเลยนะครับงานเนี้ย
ปีนี้ 30
เอาดี
จริง
เป็นเนี้ย20ไอแพรมันเพิ่ง 20เอง
หนูแก่กว่าพี่เติ้ลอีก
แกก็5อะไรมึงจะเรียกกูพี่ได้ไงมึงแกกูกลัว
พี่อ้อยมาเลย พี่อ้อยมาสิ
เราเรื่องสวนสัตว์เดี๋ยวรอคนติ้งก่อนรอคนติ้งก่อนเดี๋ยวเขาเล่าเมื่อมันวานเล่าไปแล้วสวนสัตว์วานเล่าไปแล้ว
ถึงจะเหม็นไปหน่อยแต่อร่อยนะจ๊ะ
จ้ะ ทุกคนที่อยากให้
แพรแบบพี่ไม่ชอบอยู่กับคนจังไรวะ พี่เป็นคนดีอะน้อง
โอ้โห
ขึ้นมาได้นะครับทุกคน
พี่ เป็นคนดีวะไม่พี่อยู่ไม่ได้จริง
เป็นคนดีเสียแล้ว
เพลงให้น้องเฟิร์สด้วยนะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
เป็นเศษอยู่อะอยากได้170 บาท
สวัสดีครับ
อยากได้ 170 บาทได้ไหม
นี่เกตลกคาเฟ่พี่แนม
สัก90ไหมทิ้งมาให้
อะไรอะไรอร่อยเพล
มันขาด
ไม่มีอะไรอร่อยนะชีวิตมันอะ
ได้เขา
จิบจ้ะ
ขอหน่อยขอสักแก๊กหนึ่ง
โอ้ยไอ้อีกแยะอีกแยะไอ้แพลวเดี๋ยวกูปิวอีกแยะไอ้แพลวไอ้ชั่ว
เอาแล้วเดี๋ยวปิวแล้วช่องปิวนะ
มึงกับกูได้เจอกันเลย
ไอ้ไอ้เติ้ลเลยครับ
ย้ายไปหน่อย ยังไม่ทันครับเลยเด้งอีกแล้ว
ไอ้ ไอ้นั่นเมื่อวานอยู่ไหนไม่รู้ร้อนเก็บไว้ไหน กล้องสีฟ้าเหมือนเดิมป่ะ
นี่ไง
ไอ้
อันเนี้ย
ใส่เคเบิลอะ
แต่ละสุมสมซุมพี่ รักในภูมิแพ้เขียว แต่ละสุมสมซุมพี่รักในภูมิแพ้เขียว มากันเป็นกองรักน้องคนเดียว อิงอื่นไม่แน่เลี้ยวรักน้องคนเดียวนะแม่แพ้สีทอง สบายเนาะอย่าฟังเดี๋ยวช่องมันปิว เฮ้ยสวัสดี800คนครับ สวัสดี800คนที่เข้ามาครับตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับไตเติ้ล สวัสดีน้องเปิ้ลสวัสดีครับสวัสดี คนฝากติงกันหน่อยนะ900คนนะฝากติงกันหน่อยนะครับ วันนี้ผมตั้งเป้าไว้ผมขอแค่ เอาไม่ตั้งเป้าก็ได้ท่านอยากให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านจะศรัทธานะครับผม ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ก็ดีนะครับ ส่องไปแล้วสามไปแดงโอ้ขอบคุณพี่ส้มครับขอบคุณครับ วันนี้เราอยู่ที่สระบุรีนะครับ อยู่ไหนเราอยู่ตรงไหนของสระบุรีนะ แก่งคอยแก่งคอย รำรำรำมาสิมาลำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไปมาเถิดนะสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรเจ้ารำคู่ใครนะเจ้าขันใจสระบุรี น่ารักสวัสดีครับ หมวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแซ่เขาใส่เสื้อลาย เล่นเรื่องอะไรวันนี้วันนี้เล่นเรื่อง วันนี้เตียงให้ทุกคนเลยเมื่อวานเข้าไปไม่ถึงนะพี่โอ้ขอบคุณมากครับ เสียงดีแท้สวัสดีพี่โลกของเดียครับผม พี่โยนโลกของเดียเขา comeback กันนะเขากลับมาแล้วนะ เขากลับมาแล้ว เขากลับมาพร้อมกับร่างใหม่เขาเรียกว่าร่างทอง ไม่ได้เรื่องสามร่างครับ ร่างทอง สามร่างใช่ใช่ไม่สามร่าง ของครับ <coughs> นี่แต่ก็เอ้ยพี่เกมมานี่ก่อนมาคุยกับ FC ก่อนมา นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังทีมงานแม่บารมีนะครับนี่พี่เกม นี่ยิ้มใหญ่ทำไมเขาถึงเรียกว่ายิ้มใหญ่ไอ้นี่แฟนไอ้เพิ่มส่อง
ทำไมหน้าแดงจัง
ทำไมถึงอยากเพราะพี่เกมเขายิ้มบ่อยใช่ไหม
ใช่
ใช่ก็เลยเรียกว่ายิ้มใหญ่จริงๆแล้วอ่ะพี่เกมกับเติ้ลนะรู้จักกันมาก่อนที่จะมาบารมีกันใช่ไหม รู้จักกันมาก่อนแล้วพี่เกมเขาก็เป็นแบบว่าช่างทำเอ้ยตากล้องมาเข้ามาตั้งแต่แรกนะ
เมื่อก่อนทำ MV
เมื่อก่อนทำ MV แล้วก็มาเริ่มทำ ลิเกยากไหมตอนมาทำตอนแรกไม่ใครเคยสัมภาษณ์พี่ไหมไม่มีนะ ยากไหมตอนมาทำตอนแรกอ่ะอันนี้ถามเฉพาะเราไม่เคยคุยจริง
มันใช้ของเยอะ
ๆไม่มาตอนแรกเลยหรือเพราะว่ามันเหมือน
ตอน
MV ไหม
ไม่เหมือน
มันเหมือน แต่พี่มาครั้งแรกพี่รับหน้านักแสดงได้เป๊ะเลยนะ
ไม่ดิเมื่อก่อนพี่ยังทำแบบ ครั้งแรกที่ใช้กล้องแค่สองตัว มันจะมีกว้างสุดกับแบบเต็มตัว
แต่แค่เต็มตัว แต่เมื่อก่อนพี่ตัดผมจำได้เมื่อก่อนพี่ตัดปุ๊บแล้วก็ตัดมาเป็นหน้าอย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้น อืม
ตัดมาเป็นหน้าสลับเหมือนกันนะเมื่อก่อนใช่ไหม ทำ
แต่ทำไปทำมารู้สึกว่ามันไม่พอก็ต้องเพิ่มกล้องไปอีกเรื่อย
เพิ่มกล้องไปอีกเพิ่มกล้องแล้วตอนนี้ก็ยังต้องเพิ่มอยู่เพราะว่าก็ยังไม่พอ
ๆใช่ <laughs>
ตอนนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับทุกคนอยากทุกคนเห็นรถของยิ้มใหญ่จังเลย รถยิ้มใหญ่เป็นเนี่ยสวิฟใช่ไหม
ตอนนี้เอาสวิปไปไว้บ้านไปแล้ว
แล้วตอนนี้ใช้เอาอะไรมา
เอาดีแม็กมาใช้
เอาดีแม็กยังพอแน่นอนแต่ว่าจริงๆอะถ้าเกิดเป็นตากล้องเนี้ยคือเขาไปกันนะ3 คน 4 คนถ้าเกิดไงไกลๆก็ไปค้างกันนะจริงๆอะ
ใช่
ยิ้มใหญ่เขาอยากได้รถตู้นะครับผมก็เอางี้เดี๋ยวพี่ไลฟ์เปิดระบบติ้งอะ เก็บไปตักไอ้นี่เพื่อได้รถตู้
เปิดระบบติ้งสัก2 ล้าน
ซื้อสดไปเลยจบไปเลย ก็ว่านี่คือยิ้มใหญ่ละพี่ไม่รับแค่ถ่ายลิเกเดียวทำขวัญนาคแล้วถ้าเกิดว่ามีแบบว่างานแต่งงานบวชอย่างเงี้ยจะเอาไปเก็บภาพถ้าเกิดเราว่างก็ไปใช่ไหม
ใช่
ติดต่อมาได้นะครับที่เพจยิ้มใหญ่คุณภาพดีมาก วันนี้ก็มาวันนี้ยิ้มใหญ่สโลแกนนี่ดูยิ้มใหญ่จะมาหยุดยิ้มนี่ไงถูกกันคนไข้ครับเอาเปล่าเดินพี่เกมอันนี้พี่เกมนี่บ๊ายบาย บ๊ายบายของครับอันนี้คือเบื้องหลังความสำเร็จของทีมงานลุงฟ้านะ ไม่มีเขาคนดูทางบ้านต้องไอ้นี่เพราะไม่มีเขาคนดูทางบ้านไม่ได้ดูนะครับ คนดูทางบ้านไม่มีดูนะครับต้องขอบคุณเขานะ เพราะนั้นเวลามาเจอพี่เกมก็ซื้อของมาให้ ซื้อ เมื่อคืนโดนน้องเติ้ลตกซะแล้วน่ารักมากก็ขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดซื้อของมาให้ซื้อขนมมาให้ได้นะครับยิงง่ายหรือว่าจะในระบบติ้งไปช่วยดูจริงๆไปปั่นยอดใน YouTube ก็ได้ยอดวิวใน YouTube หรือว่าจะ อุ้ย อะไรอ่ะโอ้มังกรตกใจ <laughs> ตกใจขอบคุณครับ ยิ้มใหญ่สุดๆเลยโอ้ใช่ ตกใจ <laughs> ให้บอกกันดินึกว่ามีอะไรมาข้างหลัง กินอะไรยังเติ้ล ตกใจอะไรตกใจมังกรเมื่อกี้สิ ไม่นะเขามีหัวพญานาคแล้วมีหัวมังกรฮ่าฮ่า โคตรเท่เลย พี่แนนพรุ่งนี้มาหาไหมจะกลับแล้วไม่ใช่จะไปแล้วไม่ใช่หรอพรุ่งนี้มาหาหนูไหม อุ้ยผม พรุ่งนี้มาหาหนูไหมพี่แนม พรุ่งนี้นะครับใครอยู่ที่ เจอเลยโอเคพรุ่งนี้ใครอยู่ที่อะไรนะเทียนถวายอยู่ที่ไหนนะเทียนถวายอะ
เอาแค่ตึงๆมือขอการลงเฉย
ปทุม พรุ่งนี้ว่าเทียนถวายนะครับปทุมธานีใครอยู่ใกล้ๆก็มาเจอกันได้นะครับกับ พวกเรานะครับ วันนี้เราเรียกสามรางเด้อ ผมกับไอ้หนุนอีกแล้วครับท่าน พบกับไอ้ขนุนอีกแล้วไอ้หนุนคนดีคนเดิม ขวัญใจไม่มาเหงาไม่เติ้ล ไม่เหงาจ้ะเพราะว่ามีน้องนุอยู่อะไรอ่ะ หน่วยรับบทหนักอีกแล้ว วันนี้เติ้ลไม่เหนื่อยแล้วงั้นเหรอ วันนี้ไม่เหนื่อยเหรอ ใช่เหรอ จริงๆอะโตถ้าเกิดคนเล่นโจ๊กอันนี้บอกว่าสมมติใครที่ว่าอยากมาเล่นลิเกนะคนเล่นโจ๊กเนี่ยมันเป็น หน้าที่ที่ ต้องออกตั้งแต่แรกและยันจบโจ๊กไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้แล้วก็โจ๊กไม่สามารถหยุดได้ ต้องมีโจ๊กตลอดเวลา แปลกไหมเป็นว่ามันเป็นไอ้ที่แปลกนะอย่างพระเอกอะเปลี่ยนตัวกันได้นะ อ่ะพระเอกทำเล่นกันอยู่ปุ๊บเอาคนนี้เปลี่ยนคนนั้นเอาคนนั้นเปลี่ยนคนนี้ได้นะไอ้เปลี่ยนตัวกันได้แล้วก็ โตก็เปลี่ยนตัวกันได้ นะครับแต่โจ๊กเปลี่ยนตัวไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไร ถ้าเกิดมีสี่ตัวก็เล่นด้วยกันสี่ตัวไปเลยแปลกงง โจเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วก็โจต้องออกตลอดด้วยโจไม่มีพักนะ เต้นล็อกเปลี่ยนนักจิตดาดูสิ ผมเล่นได้นะเจตนา รอดูไว้มองตลอดรอดูแล้วครับ5 คืนเจอกันแน่ เต้นไม่ได้โชว์ครับส่วนใหญ่เดี๋ยวก็สู้นะกำลังใจอยู่ตรงเสมอโอเค แค่นี้ก็หายเหนื่อย ไปแล้วเตือนทางนี้ขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ย ตกใจเหมือนจะง่วงพี่อันนี้พี่เจเจ
สวัสดีครับผมไม่เอกใจเอก
ไอ้ยอันนี้มาเอกเลยวันนี้ไม่เอกเอกอันนี้ไม่เอกว่าวันนี้ ไม่ไปเจอมาไปทำไม ทำบุญมา อยากไปมั่งอ่ะ อยากทำบุญบ้างอ่ะ